สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Kewalin's Style ก๊อฟ Kewalin's Style นะคะ ช่องนี้นะคะจะเป็นช่องเกี่ยวกับสาว plus size นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องช้อปปิ้งและก็เรื่องแฟชั่นนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟก็ได้รับคอมเมนต์จากเพื่อนๆใน YouTube นะคะ ว่าอยากให้ทำคลิปนะคะ แนะนำเกี่ยวกับสาวอกเล็กสะโพกใหญ่นะคะ ว่าจะแต่งตัวยังไงได้บ้างนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟก็มาทำคลิปวิดีโอให้แล้วนะคะ ถ้าใครนะคะอยากให้ก๊อฟทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลย รับรองว่าก๊อฟจะทำคลิปแนะนำให้เพื่อนๆแน่นอนเลยนะคะอ่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ ว่าสาวอกเล็กนะคะสะโพกใหญ่นะคะ แต่งตัวยังไงกันได้บ้างนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก๊อฟนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Kewalin's Style กันด้วยนะคะ หรือว่าจะไปกดนะคะ ติดตามกันที่ ไอ จี กันได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่าสาวนะคะ อกเล็กสะโพกใหญ่นะคะ แต่งตัวยังไงกันบ้าง บอกเลยว่าสำหรับสาวอ้วนอย่างเราเนอะบางทีเนี่ยมันจะมีหลากหลายหุ่นนะคะสำหรับก๊อฟนะคะ ก็จะเป็นคนที่อกเล็กนะคะพุงใหญ่นะคะ ก็คือเป็นคนพุงกลมๆแบบนี้นะคะ การแต่งตัวก็จะแตกต่างกับสาวอกเล็กสะโพกใหญ่นะคะ วันนี้นะเรารวมไอเดียการแต่งตัวมาฝากเพื่อนๆกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญนะคะ ก็คือแตงนะคะ สาวอกเล็กสะโพกใหญ่นะคะ มาแต่งตัวนะคะ ให้แบบเพื่อนๆได้เห็นภาพกันนะว่าสาวอ้วนอย่างเรานะคะ แต่งตัวแบบไหนกันได้บ้างนะคะ มาที่ลุคแรกกันเลยนะคะ ลุคแรกนะคะ สาวอ้วนนะคะ นี่นะคะ สาวอ้วนนะคะ อย่างแตงเนี่ยแตงนะคะ จะเป็นคนที่อกเล็กแล้วก็สะโพกใหญ่ใช่ไหมก็คือแนะนำว่าท่อนบนนะคะ ให้เราใส่เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อตัวสั้นค่ะ เป็นเสื้อตัวสั้นส่วนตรงท่อนล่างนะคะ ให้เราใส่เป็นอย่างในรูปเนี่ยนะคะ เราก็จะใส่เป็นกระโปรงเข้ารูปนะคะ เพื่อที่จะโชว์เอวนะคะ โชว์สัดส่วนโชว์สะโพกของเราเนอะคือหลายๆคนน่ะก็อาจจะแบบกังวลใช่ไหมว่าเฮ้ยเราแบบว่าสะโพกใหญ่อะมันจะใส่แต่งตัวมันจะแบบแต่งตัวได้ไหมมันจะใส่แล้วน่าเกลียดหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่แบบว่าจะใส่กางเกงหรือกระโปรงนะคะก๊อฟแนะนำนะให้เลือกไซส์นะคะ ที่ขนาดกำลังพอดีค่ะ คือจะไม่เลือกที่เล็กเกินไป เพราะว่าถ้าเลือกเล็กเกินไปนะ จะทำให้ใส่แล้วมันดูรัดติ้วอ่ะ มันจะดูรู้สึกอึดอัด มันจะดูแน่นนะคะ แต่ถ้าเราเลือกกางเกงหรือว่ากระโปรงนะคะ ที่เข้ารูปที่ขนาดกำลังพอดีค่ะ จะทำให้ใส่แล้วเข้าทรงสวยมากๆเลยนะ แล้วก็ท่อนบนนะคะ เราอาจจะแบบท่อนล่างเราอาจจะแบบว่าเต็มแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มันจะคุมไปหมดแล้วใช่ไหมท่อนบนนะคะก๊อฟแนะนำให้ใส่เป็นแบบว่าเสื้อเอวลอยนิดนึงค่ะ ให้มันมีพื้นที่เห็นแบบว่าเนื้อพุงนิดนึงอ่ะ จะทำให้เราดูไม่ตัน อาจจะเลือกเป็นเสื้อแขนเว้าแบบในรูปก็ได้นะคะ เป็นเสื้อสายเดี่ยวแขนเว้าค่ะ จะทำให้เราแบบว่าดูแบบมี curve นะคะทำให้เราดูดีนะคะสำหรับสาวอกเล็กสะโพกใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นลุคแรกค่ะ มาถึงลุคที่สองนะคะ ลุคนี้นะคะ เราก็จะแนะนำนะสำหรับสาวอกเล็กสะโพกใหญ่นะคะ ให้ใส่เป็นชุดเดรสนะคะ ชุดเดรสนะคะ ตรงเอวเนี่ยเราอาจจะ smock ก็ได้ ตรงนี้นะคะจะต้องเป็นเดรสที่ มีสม็อกคือมันใส่แล้วพอดีกับตัว ให้มันเข้ารูปแบบนี้ค่ะ ส่วนกระโปรงนะคะก็จะเป็นทรงบานนิดนึงค่ะ เป็นกระโปรงแบบกระโปรงบานออกนะคะ เพื่อที่จะพรางสะโพกค่ะ ข้างบนนะคะ เราใส่ให้มันพอดีตัวได้เลยนะคะ ส่วนข้างล่างค่ะ เราเลือกให้มันเป็นกระโปรงทรงบาน เราอาจจะเป็นทรงแบบว่าบานแบบว่าเป็นบานย้วยๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะในรูปนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นกระโปรงแบบทรง A นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะพรางสะโพกค่ะ แล้วก็ไม่ติดสะโพกด้วยนะคะ ลุคนี้นะเราอาจจะแบบหาเสื้อคลุมมาใส่ทับก็ได้นะสำหรับใครที่กลัวแขนใหญ่นะคะ อยากใส่เดรสใส่เดี่ยวนะก๊อฟก็แนะนำให้ใส่เป็นเสื้อคลุมทับนิดนึงก็ได้ค่ะนะสำหรับลุคที่สองค่ะสำหรับลุคที่สามลุคนี้นะคะลุคนี้นะคะก๊อฟก็เลือกเป็นเดรสสั้นนะคะ ใครว่าเฮ้ยแบบสาวที่สะโพกใหญ่นะคะ สาวสะโพกใหญ่ต้นขาใหญ่แล้วใช่ไหม จะใส่กระโปรงสั้นจะใส่เดรสสั้นไม่ได้นะคะลุคนี้นะคะก๊อฟก็เอาเป็นเดรสสั้นนะคะลายสกอตนะสำหรับการเลือกเดรสสำหรับสาวสะโพกใหญ่นะคะ ให้เลือกเป็นเดรสทรง A ค่ะเดรสทรง A นะคะ เพราะว่าอย่างอย่างแรกเลยคือไม่ติดสะโพกใช่ไหมอย่างที่สองค่ะจะทำให้ มันจะแบบมันจะไม่เน้นสะโพกของเราอ่ะมันเป็น A ลงมานะคะ แต่แนะนำอย่างกระโปรงเนี่ยนะคะ จะไม่เลือกสั้นเกินเกินไป เพราะว่าถ้าเลือกสั้นจนเกินไปนะคะ จะเห็นต้นขาใหญ่ค่ะทำให้ใส่แล้วไม่สวย เราต้องเลือกกระโปรงที่ยาวลงมาหน่อย อาจจะแบบเหนือเข่านิดนึงนะคะ ถ้าใครแบบว่าตัวเตี้ยเนอะอาจจะเลือกเป็นเหนือเข่านิดนึงค่ะ จะทำให้เราดูไม่เตี้ย แต่ถ้าใครที่สูงนะคะ มีรูปร่างใหญ่สูงนะคะ เราสามารถใส่กระโปรงที่เอ่อคุมเข่าลงไปได้นะ แต่ต้องเลือกเป็นกระโปรงทรง A นะคะ ลุคต่อไปเลยนะสำหรับสาวสะโพกใหญ่ที่กังวลนะคะ ว่าฉันไม่อยากจะโชว์สะโพกของฉันเลย บอกว่าสะโพกฉันใหญ่เกินไปอายอะไรอย่างงี้นะคะก๊อฟแนะนำให้เลือกเป็นเสื้อค่ะ เสื้อที่มีเอวระบาย บอกว่าช่วงที่เป็นระบายตรงช่วงเอวเนี่ย มันจะพรางสะโพกของเราได้ แต่นะคะเอ่อสำหรับสาวสะโพกใหญ่เนี่ยต้องเลือกนะ เลือกความยาวของชายระบายของเสื้อด้วย เราจะไม่เลือกชายระบายที่สั้นๆ เพราะว่าถ้าเลือกสั้นๆเนี่ยมันก็ยังจะเห็นสะโพกอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าเราเลือกชายระบายเนี่ยที่มีความยาวนิดนึงที่สามารถปิดสะโพกของเราได้เลยเนี่ยจะใส่แล้วสวยมากๆนะคะ ใครที่กลัวว่าจะสะโพกใหญ่ใส่ไม่สวยนะคะ รับรองว่าเสื้อชายระบายนะคะ ใส่สวยแล้วก็ดูดีเลยนะคะ สำหรับลุคต่อมานะคะ สาวอ้วนสะโพกใหญ่นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะใส่จำสูตรไม่ได้นะคะ วันนี้นะคะก๊อฟก็มีจำสูตรแนะนำนะคะจำสูตรนะคะสำหรับสาวสะโพกใหญ่นะคะก๊อฟแนะนำให้เลือกจำสูตรนะคะ ที่เป็นทรงขากระบอกใหญ่นะคะ ขากระบอกใหญ่เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าสมมติว่าเราใส่เอ่อจำสูตรที่เป็นขาเดฟหรือว่าเป็นขาจัมอย่างเงี้ยมันจะยิ่งเน้นสะโพกนะคะ ถ้าเราเลือกเป็นจำสูตรนะคะ ที่ขากระบอกใหญ่ค่ะ มันจะทำให้เหมือนแบบตรงขากระบอกเนี่ยมันจะเป็นทรงตรงใช่ไหม มันจะแบบคือถ้าสมมติว่าสะโพกเราใส่ได้แล้วเนี่ยขากระบอกใหญ่เนี่ยที่มันตรงลงไปเนี่ยมันก็จะมีความแบบไม่เน้นสะโพกมันจะเป็นทรงแบบปล่อยๆสบายๆแต่ใส่แล้วคือดูดีมากๆเลยนะคะไม่เน้นรัดสะโพกของเราด้วยนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งนอกจากว่าเป็นจำสูตรที่เออเป็นขากระบอกใหญ่แล้วใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะกางเกงก็สามารถใช้ในการเลือกได้เหมือนกันเนอะสำหรับใครที่สะโพกใหญ่นะคะก็เราก็สามารถที่จะเลือกเป็นกางเกงขากระบอกใหญ่นะคะมาใส่ไปทำงานก็ได้หรือว่าเราก็อาจจะเลือกเป็นขากระบอกเล็กนะคะแต่ที่สำคัญเลยเราต้องดูที่สะโพกก่อนว่าสะโพกเราใส่ได้ไหมถ้าสะโพกเราใส่แล้วไม่แน่นจนเกินไปนะคะขนาดกำลังพอดีไม่ว่าจะกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะสาวสะโพกใหญ่ใส่ได้แน่นอนค่ะ ลุคสุดท้ายนะคะที่ก๊อฟจะมาแนะนำในวันนี้นะคะสำหรับสาวสะโพกใหญ่นะคะที่อยากใส่กางเกงขาสั้นค่ะก๊อฟแนะนำนะว่าการใส่กางเกงขาสั้นนะคะเราจะไม่ใส่กางเกงขาสั้นที่สั้นจนเกินไปค่ะเพราะว่ามันจะเห็นต้นขาเนาะบางคนอาจจะมีเซลลูไลท์นะคะบางคนอาจจะแบบต้นขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใครที่ สะโพกใหญ่นะคะต้นขาก็จะใหญ่ไปด้วยใช่ไหมก๊อฟก็เลยแนะนำนะคะว่าเราจะเลือกความยาวของกางเกงยีนนะคะประมาณเหนือเข่าประมาณเหนือเข่าหรืออาจจะสูงขึ้นไปหน่อยนะแต่ไม่เอาเป็นกางเกงขาสั้นแบบจู่ๆหรือว่าขาสั้นประมาณครึ่งครึ่งต้นขาอย่างเงี้ยไม่ได้นะเพราะว่าจะทำให้มีความเน้นสะโพกนะมันจะเน้นมันจะแบบทำให้เราดูแบบยิ่งตัวใหญ่ขึ้นไปอ่ะแต่ถ้าเราเลือกกางเกงยีนนะคะหรือว่ากางเกงผ้าก็ได้ที่มีความยาวนะคะเหนือเข่าขึ้นมานะคะจะทำให้สาวสะโพกใหญ่นะคะใส่กางเกงตัวนี้แล้วสวยแล้วก็ดูดีนะคะดูเพรียวมากยิ่งขึ้นเลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะก็ได้เห็นนะคะเออหกลุคนะคะที่สาวอกเล็กสะโพกใหญ่นะคะว่าเอ้ยเราจะแต่งตัวยังไงกันได้บ้างนะคะแต่ขอเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันว่าสำหรับสาวอกเล็กสะโพกใหญ่ใช่ไหมเวลาที่เราเลือกเสื้อผ้าอย่างเช่นสมมติว่าเราจะใส่เป็นชุดเดรสกระโปรงบานอย่างเงี้ยตรงช่วงอกตรงนี้นะคะเราสามารถใส่เออข้างบนเนี่ยหรือว่าเป็นเสื้อก็ได้หรือว่าจะเป็นเดรสท่อนบนก็ได้นะคะที่มันมีความแบบว่าความแบบฟรุ้งฟริ้งมีความแบบว่ามีพงมีมีแบบระบงระบายอะไรเงี้ยเพื่อที่ทำให้เราแบบว่าดูมีหน้าอกนะคะเพราะว่าอกเล็กใช่ไหมเราสามารถใส่อะไรที่มันข้างบนดูแบบว่ามี detail เยอะๆได้เพื่อที่ทำให้เราดูมีหน้าอกมากยิ่งขึ้นอย่างท่อนล่างนะคะต้องเป็นทรง A หรือว่าทรงตรงนะคะหรือว่าถ้าใครอยากใส่เป็นกางเกงขาเดฟนะคะ ก็ใส่ได้เหมือนกันเพราะว่ากางเกงขาเดฟนะต้องเลือกเป็นกางเกงเอวสูงค่ะเหมือนตรงเอวเนี่ยนะมันอาจจะต้องเป็นกางเกงเอวสูงที่ มีความเข้ารูปอะเป็นขาเดฟ เพื่อนๆลองนึกถึงพวกเออฝรั่งนะคะที่เป็นแบบสายฝออะไรเงี้ยที่เขาจะใส่เป็นกางเกงเอวสูงนะคะเข้ารูปรัดรูปเข้าไปแล้วปลายขานะเป็นปลายขาเข้ารูปสาวเอวเล็กนะคะสะโพกใหญ่ก็สามารถใส่ได้เพราะว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าคนที่สะโพกใหญ่ต้องใส่กางเกงแบบว่าตัวใหญ่ๆเลยหรือเปล่าเพื่อที่จะพรางสะโพกนะคะ ไม่จำเป็นเลย เพราะว่ายีนก็ใส่ได้ แต่เราต้องเลือกยีนที่มีขนาดกำลังพอดีนะคะ ไม่งั้นเราจะรัดเกินไป มันจะยิ่งแบบมีความแบบเน้นสะโพกแบบนี้มันก็จะไม่สวยนะ อ่ะก็ได้แบบว่าเห็นนะคะหกลุคนะคะในการแต่งตัวสำหรับสาวอกเล็กสะโพกใหญ่แล้ว หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้ก๊อฟนะคะทำคลิปแนะนำอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลย และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ก๊อฟต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ